สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Collection Dog นะคะ Collection หมาของเรานะคะ มีอะไรบ้างนี่ ตัวนี้เอาข้างล่างก่อนเนาะ ให้ หมา ตัวนี้ยกหาง ชึบ โอ้ ไปเร็วมาก โอ้ เร็วเร็วมาก เร็วมาก นี่สีแดง อันนี้สีเขียว <laughs> จะเห็นว่าสีมันแบบว่า ไม่สวยเลย เพราะว่าเราเอาสีขาวแบบนี้นะคะ เจ้าสีขาวแบบเนี้ยมาพ่นสีเองให้มันเป็นสีเขียว <laughs> นี่ก็เลยจะเป็นแบบนี้นี่ <laughs> เปิดไฟ แล้วก็เราจะมีสีเหลือง สีชมพู น่ารักแม่ สีเหลืองเปิดให้ดูบ้าง นี่นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นสีชมพู สีชมพูเดี๋ยวเปิดให้ดูเหมือนกัน ยกหางขึ้น ไปเลย น่ารักมากเลย เหมาะกับเด็กๆมากๆนะคะ นี่ข้างบนก็จะเป็น ตุ๊กตาขนปุยปุย เอาคอลเลกชันตัวแรกนี้น่าจะเป็นโพลิสหรือเปล่า น่าจะใช่ น่ารักมาก นี้เหมือนจริงมาก นี่ นะคะ ต่อไปก็เป็นน้องตัวนี้ เหมือนจะเป็นไรเดอร์ หรือเปล่า นี่ เฮ้โจรสลัด เจ้าโจรสลัด เท่มาก นี่โจรสลัด อันนี้ สาวน้อยแฟชั่น สาวน้อยแฟชั่น มาเลย <laughs> อันนี้เขาทำมาเป็นแบบยูนิคอร์นนะคะ มีปีกด้วยเห็นไหม <laughs> เปิดให้ดู นี่มีไฟที่เขา มีไฟที่หางด้วย แล้วตัวสุดท้าย เป็นเหมือนน้องหมาใส่เสื้อหรือเปล่า น่ารักมาก ดูสิ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า